โลกโลกียะกับอยังโลโกความหมายอย่างเดียวกันใช่ไหมครับ ส่วนโลกโลกุตระกับปโรโลโกความหมายอย่างเดียวกันใช่ไหมครับผมขอถามให้ได้ความชัดเจนครับอ้าว ก็ขอเพิ่มความชัดเจนขึ้นไปให้ฟังอีก บาลี ท่านใช้ว่าอยังโลโกคือนี้ อยังโลโก นะประแปลว่าอื่น นะปโรโลโกหรือประปโรโลโกก็คืออื่น นะอันนี้กับอันอื่นต่างกันไหมล่ะ อันนี้ นี่อันนี้เอออันอื่นจากเนี่ยอันอื่นต่างกันไหม อ่ามันก็ต่างกัน ทีนี้ใครจะอธิบายคำว่า อื่น ได้ ถูกต้อง สภาวะธรรมสำคัญของพระพุทธเจ้า เช่น เขาบอกว่าโลกนี้คือโลกที่ยังมีชีวิตกันอยู่ตรงนี้ และอื่นเขาก็บอกว่าตายลง ตายลงชีวิตก็เลยไปอยู่ที่โลกอื่น ไม่ใช่โลกที่เนี่ยอยู่ได้อย่างนี้ นี่เขาก็จะเข้าใจกันตื้นๆง่ายๆแบบนี้เท่านั้น ส่วนใหญ่ โลกนี้โลกอื่นหรือโลกนี้โลกหน้า โลกนี้แล้วก็โลกหน้าหรือโลกอื่น มันมันคนละโลกกันเขาก็ว่างั้น คนละโลก แต่ความจริงอาตมาไม่ได้อธิบายอย่างนั้นเพราะอย่างนั้นไม่ต้องไปอธิบายนี่ จะว่ามันเป็นไม่ใช่มันก็เป็นมันก็เข้าใจอยู่ทุกคนแหละ นะมันไม่ต้องไปอธิบายไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก ที่ต้องควรจะพูดถึงก็คือในยะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ ปรโลกหรือปโรโลโก โลกหน้าหมายถึงโลกอื่นที่เป็นอีกโลกหนึ่งมันต่างไปเป็นโลกุตระ นี่ต่างหากล่ะ ที่โลกของ ของศาสนาอื่นเขาไม่รู้จักเรื่องนี้ โลกุตระ หรือโลกของคนอาริยะที่ไปเป็นโลกุตระนี่เรียกว่าผู้ที่มีปัญญาภูมิปัญญาและก็ปฏิบัติได้ โลกุตระคือ เป็นโลกของคนที่มีปัญญาอย่างรู้กิเลสตนเองแล้วก็ ทำให้กิเลสตนเองลดได้หรือหมดได้จริงนี่คือโลกสำคัญ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วจริงๆด้วยทำได้จริงๆด้วย จนหมดสุขหมดทุกข์จนทำให้ตนเองสลายจิตวิญญาณ ไปเป็นดินน้ำไฟลมด้วย ปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ถ้าโลกหน้าที่ตายไปแล้วเนี่ยไป ไม่ต้องพูดกันเลยมันพิสูจน์กันไม่ได้คุณตายไปแล้วแล้วคุณจะไปยังไงจริงๆคืออะไร คุณจะเป็นยังไงไปใครตายไปแล้วก็ต่างคนต่างไป มันพิสูจน์ไม่ได้เลย แต่โลกนี้อยู่นี้และ ทำให้บรรลุโลกหน้าในปัจจุบันนี้ต่างคนต่างพิสูจน์กันได้เลย อย่างน้อยก็ของเราเองปัจจตังของเราบรรลุได้ของคนอื่นไม่รู้ละจะได้ไม่ได้ทำไม เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น